สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็จะมา ตัด ใบตองกล้วยค่ะ เพื่อที่จะไป ห่อขนมค่ะ จะห่อข้าวประดับดินแล้ว ห่อข้าวสากค่ะ ก็มาตัด เอ่อใบตองกล้วยที่นาค่ะ ก็ยังชั่วหน่อยค่ะที่แบบว่า ตัดหญ้าแล้วอ่ะ ค่อยดูโล่งๆหน่อย ต้นกล้วยมันก็ตายไปเยอะนะ ต้น อีกต้นหนึ่งนะแบบ มองเท่งไปแล้วค่ะ ลูกยังไม่โตเลย ส่วนต้นนี้ก็ เกิดที่หลังอ่ะ นี่ น่าจะ ตัดหัวปลีออกได้แล้วเนาะ วันนี้เราตัดเลยไหม วันนี้ก็ ก็เตรียม เตรียมงาน เตรียมของอะ เตรียมของเพื่อว่าพรุ่งนี้ก็จะห่อ ข้าวต้มขนมกันแล้ว ดูดิ ใบกล้วยของเรา จริงๆที่บ้านก็มีนะ มันก็มีอยู่ แต่อยากมาดูหน่อไม้ด้วย หน่อไม้ที่นา หน่อไม้ไร่ค่ะ ไอ้ที่เกิดก่อนก็มันไอ้นี่แล้ว เออ มันยาวแล้วค่ะ แต่ก็พอได้ โดยที่แบบเราไม่ต้องซื้ออ่ะ เอาใส่ ห่อข้าวอ่ะ หรือว่าเราจะ ขุดเอาอันนี้ไปด้วยเนาะ มัน มันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ สีม่วงๆอ่ะ มันมือเสือ ปีนี้ยังไม่ได้ขุดเลยนะ เนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะ เราก็น่าจะขุดไปแบบ ทำของหวาน หรือไม่ก็ลองเอาไปทำเฟรนช์ฟรายได้ไหมคะเนี่ย ขนาดมันฝรั่งยังทำได้เลยเนาะ ถ้าได้ขุดนะ ก็จะลองเอาไปทำเฟรนช์ฟรายดูอะ ก็น่าจะหัวใหญ่อยู่ ปีนี้ยังไม่ได้ขุดเลยอะ ถ้ามันเอ่อไม่ขุดเลยมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็จะ เอ่อย่อยสลายไปตามกาลเวลาค่ะ มันก็จะแก่ แล้วก็ มันก็จะฝ่อไปเลยอะ ปีหนึ่งเราต้องขุดครั้งหนึ่งอะ เพื่อที่จะให้มันขึ้นมาใหม่ ยุงเยอะนะในสวนเนี่ย ดูเถียงนาค่ะ จะพังแหล่ไม่พังแหล่เพิ่งจะกำจัดปลวกไปรอบหนึ่งอะ แต่รู้สึกว่ามันก็ยังไม่หมดนะ เนาะ รับสมัครค่ะ รับสมัคร รับสมัครเอ่อคนมา ช่วยทำนาค่ะ ทำสวนยาง โอ้ยมด เนี่ยอยู่ได้ไหมคะเถียงนา สภาพแบบนี้ มีพร้อม น่าจะเกือบหมดทุกอย่างเลยนะ ถ้าจะมาเอามุ้งมาด้วยนะคะ เพราะว่ายุงมันเยอะ ดูว่าอยู่ได้ไหม ซ่อมแซมสักหน่อยก็อยู่ได้แล้วค่ะ เพราะนี่ก็เป็นเสาเสาปูน เสาปูนผสมเสาไม้เนี่ย เราก็กำจัดปลวกก่อน ก่อนที่จะซ่อมแซมมา ใครอยู่ได้ก็เชิญเลยนะคะ แต่อย่าลืมเอามุ้งมาด้วย เดี๋ยวยุงจะกัด ยุงจะกัดยังไม่พอนะ ยุงจะหามด้วยค่ะ ต้นนี้ก็ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะ คือเรากินแล้วแบบเราโยนเม็ดมันมาแถวนี้อะ ต้นเอ่อ มะม่วง อยู่ใกล้เถียงนาเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงครัวเราเนี่ย แล้วก็ต้นขนุน ก็ไม่ได้ปลูกเหมือนกันนะ แล้วก็ต้นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นต้น อะไรอะ ส้มโอหรือเปล่าหรือมะนาว มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ อ้าว กลิ่นเหมือนมะนาวนะ ใช่ไหมน่าจะเป็นมะนาวเนาะ น่าจะเป็นต้นมะนาวค่ะเนี่ย ดูใบมัน ฉีกดูละ ฉีกดู แล้วก็ดมดู น่าจะเป็นต้นมะนาว เดี๋ยวว่าจะตัดออกอยู่เนี่ย มันโดนหลังคาค่ะดูสิ เนี่ย ดู หลังคามันก็ ผุพังไป เพราะใบไม้มัน มันค้างอยู่บนหลังคา แล้วกิ่งมันก็โดนหลังคาด้วย ก็เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีงานอะไรก็ ก็จะพา ออกทุ่งเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าอยู่แบบพอเพียง ก็ไม่ต้องซื้ออะไรมากมายนะคะ ถ้าเราอยู่แบบพอเพียงเนี่ย หน่อไม้ก็ไม่ต้องซื้อ หน่อไม้ไร่ก็มี อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านนะ หน่อไม้ไผ่ป่าก็มี อยู่โน่นเนี่ย อยู่ริมสระ แล้วก็หน่อไม้อะไรอีกไม่รู้ จำชื่อได้แต่หน่อไม้หัวขวานนู่นนะ นู่นนะ นั่นนะ ตรงโน้นนะ มีอยู่สองที่อะ สองกอ สองกอใหญ่ๆเลย มีไหม หน่อไม้ไผ่บ้าน แต่ช่วงนี้ก็ต้องงดหน่อยอะ หน่อไม้ มันแสบท้องอะ หน่อไม้มันมีฤทธิ์ที่ร้อนนะ ดูดูผีเสื้อค่ะ พาทุกคนมาดูผีเสื้อ เอาบินไปแล้ว อ้าว อันนี้เหลืองๆนึกว่าไอ้นี่ นึกว่าผีเสื้อ ไม่ใช่ค่ะ เป็นใบไม้ ผีเสื้อบินไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่ทันค่ะ ไปนู่นแล้ว ผีเสื้อ โห ได้ยินเสียงยุงกันไหมคะ ตอนที่หญ้ามันรกๆอยู่เนี่ย ยุงเยอะกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็ยุงอยู่รอบๆตัวเต็มไปหมดเลยอะ นี่โอ่ง โอ่งเราก็มี ห้องน้ำก็มี ดู ดูสภาพห้องน้ำนะคะ ถ้าจะมาอยู่ก็คือ ต้อง ต้องซ่อมก่อนนะ เนี่ย หลังคามันพังลงมาแล้วอะ คือซ่อมแล้วก็เข้าได้แค่เนี้ย ก่อนจะมาอยู่แล้วก็ปรับปรุงซะหน่อย ค่อยๆทำไป ถ้ามีสตุ้งสตังเยอะก็ลงทีเดียวไปเลยค่ะ จบนะ นี่ดอกอันนี้ดู ไอ้น่าจะเป็นอะไรอะ ดอกอะไรเนาะ นึกชื่อไม่ออก เนี่ย ดอกเพกาไหมใช่ <laughs> ดินพันกัน ดอกของไอ้นี่ไหม ลูกเพกา น่าจะใช่นะ เนี่ย เคยเห็นกันไหมคะ ที่แบบยาวๆ แบนๆ คล้ายๆเนี่ย คล้ายๆลิ้นน่ะ เนาะ เพกา แถวบ้านเรียกอะไรเนาะ จำไม่ได้ละ เนี่ยดอกมัน มันร่วงลงมา ร่วงลงมาจากต้น อ๋อนี่ไง เนี่ยต้นมัน เห็นช่อนั้นไหมนั่นเนี่ย ลิ้นฟ้าเนาะบางที่ก็เรียกว่าลิ้นฟ้า เดี๋ยวเราคอยดูนะตอนที่มันติดลูกแล้วอะ อันนี้ยังเป็นดอกอยู่ โหยุงเยอะมากเลย อยู่ในสวนยางมันก็มันก็ดีอย่างนะ มันก็เย็นดีอะแต่ยุงมันเยอะค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปนี่ก่อน ไป ตัดใบตองกล้วยก่อนนะ มาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ มารับชมค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ